สวัสดีครับคุณผู้ชมครับด้านหน้าผมนี้นะครับก็คือปูเล่นะครับก็ถือว่าเป็นผักนะครับในตระกูลของกะหล่ำนั่นเองซึ่งก็มีสารเบต้าแคโรทีนแล้วก็วิตามินซีสูงเลยทีเดียวสามารถที่จะปรับภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับแล้วก็เป็นการที่จะป้องกันโรคมะเร็งแล้วก็โรคหัวใจขาดเลือดด้วยครับใครที่เป็นไข้หวัดก็สามารถที่จะรับประทานปูเล่ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญครับในส่วนของยอดและก็ใบครับสามารถที่จะทำมาเป็นอาหารเช่นเดียวกับคะน้าได้เลยละครับ
การปลูกปูเล่นะครับสามารถที่จะปลูกได้ในกระถางเพียงแค่นำดินผสมกับปุ๋ยคอกใส่กระถางหรือภาชนะอื่นๆนะครับ นำต้นปูเล่ครับลงปลูกโดยการกดดินโดยรอบโคนให้แน่นรดน้ำให้ชุ่มวันละสองครั้งเช้าเย็นแล้วก็นำไปวางไว้ในที่แจ้งนะครับเติมดินผสมปุ๋ยคอกทุกๆเช้านะฮะตลอดทั้งสองสัปดาห์จนเต็มภาชนะก็จะทำให้ทรงต้นสวย ถ้าปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนนะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้สารเคมีสามารถที่จะกำจัดหนอนใยผักโดยวิธีธรรมชาติครับในกรณีที่ปลูกไม่มากนักก็เช่นการใช้มือจับหนอนหรือถ้าหากพบการระบาดของหนอนใยผักจำนวนมากแนะนำให้ใช้สารชีวภาพในการป้องกันกำจัดครับ สำหรับการขยายพันธุ์ปูเล่นั้นสามารถที่จะทำได้ทั้งการชำปูเล่ยอดหรือแขนงปูเล่โดยการนำยอดหรือแขนงนะครับที่มีใบตั้งแต่สามใบขึ้นไปตัดแต่งให้เหลือเฉพาะยอดอ่อนยาวประมาณสิบเซนติเมตรหรือประมาณ สามถึงสี่ ข้อครับปักชำลงไปในถุงพลาสติกหรือถาดหลุมที่มีทรายผสมขี้เถ้าแกลบในอัตราส่วนเท่าๆกันรดน้ำแล้วก็นำไปเก็บในที่รำไร จากนั้นรดน้ำ สองถึงสาม วันต่อครั้งปูเล่สามารถจะตั้งตัวได้หลังจากที่ปักชำได้ประมาณ สิบห้า วัน และเมื่ออายุ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันสามารถที่จะย้ายไปปลูกในกระถางแล้วก็ภาชนะอื่นต่อไปได้ครับ
คุณผู้ชมครับปูเล่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นพืชผักนะครับที่เจริญเติบโตเร็วและที่สำคัญนะครับสามารถที่จะปลูกได้บนพื้นที่จำกัดนะฮะและที่สำคัญเนี่ยสามารถที่จะใช้ทั้งยอดแล้วก็ใบไปรับประทานเป็นอาหารได้นั่นเองส่วนแขนงของเขานะครับสามารถที่จะนำไปขยายพันธุ์ต่อไปได้นั่นเองครับสวัสดีครับ